เรารู้ไหมว่าพระภูมิเขาอาศัยอะไรอยู่ พระภูมิเขามีวิมานของเขาอยู่วิมานที่เขาอาศัยอยู่มันเป็นวิมานที่พอเหมาะพอดีกับเขาแล้วและเรารู้ไหมว่าศาลที่เราสร้างพระภูมิไม่สามารถที่จะมาอาศัยอยู่ได้เพราะไม่ใช่วิมานหรือไม่ใช่ที่อยู่ของเขา ภูมิมะแปลว่าภาคพื้นดิน ก็คือกลุ่มเทวดาที่เขาสถิตภาคพื้นดินนั่นเองพระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์สร้างบ้านเรือนขึ้นมา จะมีเทวดาที่เกี่ยวโยงกับมนุษย์เข้าสู่การสถิตพื้นที่ดินที่มนุษย์สร้างบ้านเรือนขึ้นมานั้นเป็นการสถิตของเทวดาตามศักดิ์และฐานะของมนุษย์เทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่จะลงสถิตในบ้านเรือนของมนุษย์ผู้มีศักดิ์ใหญ่เทวดาผู้มีศักดิ์ปานกลางจะลงสถิตในบ้านเรือนของมนุษย์ผู้มีศักดิ์ปานกลางเทวดาผู้มีศักดิ์น้อยจะลงสถิตในบ้านเรือนของมนุษย์ผู้มีศักดิ์น้อยซึ่งเป็นกลุ่มเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกา แต่จาตุมมหาราชิกาเนี่ยเขาจะนับไปตั้งแต่ภูมิเทวดาคำว่าภูมิเทวดาคือเทวดาสถิตตามภาคพื้นดินหรือเทวดาสถิตดินนั่นเองเทวดาสถิตดินเนี่ยเขาอาศัยดินเป็นวิมานหรือดินเป็นที่อยู่ ฉะนั้น ที่ที่เขาต้องอยู่ก็คือภาคพื้นดิน ถ้าเราไปสร้างบ้านเรือนให้เขาอยู่นั่นไม่ใช่ที่ของเขา เพราะ เขาถูกกำหนดไว้แล้วว่าเขาจะต้องอยู่ตามภาคพื้นดิน เหมือนกับไส้เดือนอยู่ในดินใช่ไหมเอามาไว้ในถาดทองคำอย่างดีเลยเนี่ยอยู่รอดไหมมันผิดธรรมชาติของเขา พระภูมิเนี่ยเขาสถิตตามพื้นดินเขาก็อยู่ตามพื้นดินทีนี้ ประเด็นก็คือเราเอาศาลมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านเราเนี่ย โดยเชื่อว่าพระภูมิจะอยู่แล้วถ้าไม่มีพระภูมิอยู่อะไรอยู่ อาซึ่งเรื่องนี้เราก็ขอให้เข้าใจว่ามันอาจจะไม่มีสิ่งที่ไม่ใช่พระภูมิอย่างที่เราเข้าใจ มันมีดวงจิตดวงวิญญาณมากมายที่อยู่บนโลกมนุษย์เนี้ย นะที่เข้าสถิตตามสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ที่จะเข้าไปสู่การสถิตอยู่ พระอาจารย์อยากให้เราเข้าใจการสถิตของชาวทิพย์ซึ่งมีอยู่สองจำพวกจำพวกแรกก็คือกลุ่มเทวดาก็คือกลุ่มภาคพื้นนี้เรียกว่าภูมิเทวดากลุ่มสถิตต้นไม้ตั้งแต่รุกขเทวดาเรียกว่าสถิตภาคพื้นดิน กับสถิตต้นไม้นะกับกลุ่มอากาศเทวดาสถิตอากาศแล้วก็วลาหกเทวดาหรือว่าวลาหกเทพคือกลุ่มสถิตเมฆ กลุ่มเราเนี้ยมีความเชื่อมโยงกันและเกี่ยวข้องกันกับมนุษย์และรับรู้สุขทุกข์และความเป็นไปของมนุษย์อยู่พระองค์จึงบอกว่าหากมนุษย์ทำบุญในคราวครั้งใดและอุทิศบุญไปถึงเทวดาเหล่านี้เทวดาที่สถิตตามภาคพื้นดินสถิตตามต้นไม้สถิตตามอากาศและเหนือน่านฟ้าของบ้านเราที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเทวดาเหล่านั้นเมื่อได้รับบุญจากมนุษย์แล้วเทวดาจะ คุ้มครองอารักขามนุษย์ นะดูแลมนุษย์ได้และการที่มนุษย์ใดก็ตามที่ถูกเทวดาตามอารักขาและคุ้มครองเนี่ย มนุษย์เหล่านั้นจะเข้าถึงความเจริญอยู่ทุกเมื่อ อันนี้ก็คือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้